ทุกคนคะ พอดีกี้กำลังจะเดินเข้าไปบ้านแล้วนะคะก็ผ่านตรงนี้อดเก็บภาพฝากทุกคนไม่ได้นะคะ ขออนุญาตถ่ายเป็นกล้องหลังแบบนี้เนาะทุกคนจะได้เห็นบรรยากาศ เต็มๆนะคะที่มันมีความเป็นธรรมชาติสูงมาก กี้ขอย้ำอีกทีนะคะบริเวณตรงนี้มันเป็นท้องนานะคะทุกคนมันไม่ใช่แม่น้ำไม่ใช่บึงไม่ใช่ทะเลสาบอะไรประมาณนี้นะมันเป็นท้องนานะคะเป็นพื้นที่น่าจะหลายสิบไร่อยู่นะคะตรงนี้ สมัยตอนที่น้ำมันไม่ท่วมเนี่ยนะคะคนที่เป็นเจ้าของนาเนี่ยที่เห็นแกมาทำนาอยู่ตลอดเวลาเลยฝั่งนู้นด้วยนะคะฝั่งกันนู้นเห็นไหมที่ข้ามถนนปูนเล็กๆนั่นไปเห็นไหมคะ นะคะ แล้วก็เดี๋ยวขอบอกก่อนนิดนึงนะคะว่าจุดที่กี้ยืนเนี่ยมันเป็นศาลาพักคอยของผู้คนเขานะคะมันเป็นถนนสาธารณะในหมู่บ้านนี่แหละ ถ้าเกิดมีเสียงรถเสียงแตรบีบดังเข้ามาทุกคนก็ทำใจหน่อยแล้วกันนะคะเพราะว่าบางครั้งกี้ก็ควบคุมไม่ได้เรื่องพวกนี้นะคะ บางทีคนบางคนเขาเห็นเราเขารู้จักเราอย่างเงี้ยเขาก็จะบีบแตรทักทายมันเป็นธรรมดาของในต่างจังหวัดนะคะบางทีไอจะตะโกนเรียกบางทีเขาเห็นเราใส่หูฟังอยู่เขาก็คงคิดว่าเราไม่ได้ยินอ่ะเขาก็จะบีบแตรอันนี้บอกก่อนนะแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าบางทีเรายืนอยู่เราก็ไม่รู้หรอกว่าใครจะขับรถผ่านมาในช่วงเวลาที่เรายืนแต่ตอนนี้อากาศดีมากนะคะอากาศดีมากจริงๆก็เป็น ความรู้สึกดีๆแล้วก็เป็นบรรยากาศดีๆที่เกิดขึ้นในช่วงน้ำท่วมนะคะแล้วก็ พี่ก็คิดว่ามันก็ไม่น่าจะท่วมไปมากกว่านี้หรอกนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าตอนนี้มันเป็นเวลาช่วงเช้า เมื่อคืนนี้กี้นอนในเมืองนะคะเนื่องจากว่าเรากลับจากที่วังนารายณ์แล้วก็มืดมาก มารถด่วนยังกลับมาถึงมืดเลยนะคะไม่สามารถที่จะทันรถกลับมาที่อำเภอนี้ได้นะคะกี้เลยต้องนอนในเมืองไปเมื่อคืนนี้ก็ไม่มีปัญหานะคะเพราะจริงๆแล้วนอนในเมืองก็สบายใจดีนะคะแล้วก็ได้เห็นบรรยากาศนะคะในอยุธยาตอนนี้เขาก็เริ่มแบบผ่อนปลนในหลายๆจุดเรียบร้อยแล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยเวลากลับมาเนี่ยเราก็จะเห็นปริมาณน้ำที่มันค่อนข้างเพิ่มสูงมันเป็นธรรมดาช่วงเช้าน้ำจะขึ้น วัดกษัตริย์ตาเมื่อสักครู่นี้ที่บริเวณแม่น้ำเจ้าพระยาทางด้านฝั่งตะวันตกที่เก็บภาพไปให้แล้วนะคะเป็นระดับน้ำณปัจจุบันวันที่10เดือนตุลาคมพุทธศักราช2564นะคะเนี่ยค่ะ เห็นไหมทุกคนได้ยินเสียงอย่างที่กี้ได้ยินไหม กี้บอกแล้วว่ามันจะเป็นอย่างนี้แหละนะคะทุกคนไม่ต้องแปลกใจค่ะแถวๆนี้เป็นอย่างนี้แหละนะคะยิ่งถ้าเกิดบางคนเป็นเพื่อนๆกันรู้จักกันนะมันยิ่งแกล้งเบิ้ลรถเสียงดังๆแกล้งเราอะไรอย่างเงี้ย นะคะประมาณนี้เป็นเรื่องปกติค่ะเรื่องปกติอย่าซีเรียส บางครั้งเราไปซีเรียสกับอะไรมากเกินไปมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีนะคะช่างเถอะนะคะอย่าไปคิดมากเลย เพราะว่ามีหลายคนบอกว่าพี่กี้ทำไมเสียงเข้ามาผมอยากเห็นหรือว่าหนูอยากเห็นวิวสวยๆบอกมัน control ไม่ได้แล้วก็ที่สำคัญอยากให้เห็นความเป็นจริงไงคะบางที คือกี้เนี่ยเลือกที่จะทำคลิปแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหม กี้อยากให้เห็นความจริงอะ การเดินทางเนี่ยนะคะมันเป็นเรื่องของความรู้สึกดีๆทางใจความชอบส่วนตัวหลายๆอย่างนะคะถ้าเราไปตัดไปแต่งไปเติมนะคะคือแบบบางอย่างเนี่ยเขาอาจจะต้องทำแบบนั้นเพื่อให้เห็นความสวยงามใช่ป่ะแต่บางทีเวลากี้ลงไปในพื้นที่เนี่ย กี้อยากไปเห็นอะไรจริงที่มันจริงๆอ่ะ คืออะไรที่มันจริงๆ ใครดีจริงๆหรือใครแบบไม่ดีจริงๆอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่มนุษย์ทุกคนมันต้องเจอนะกี้คิดอย่างนั้นนะ เราจะได้ปรับตัวได้กับสถานการณ์ได้ในทุกๆสถานการณ์ทุกคนคะถ้าทุกคนโอ้โหทุกคนไม่เห็นแน่เลยอ่ะ มันจะมีเป็นถนนเล็กๆนะคะที่มันจะวิ่งเข้าไปตรงหมู่บ้านทุกคนเห็นป่ะตรงนั้นมันจะเป็นแนวกลางวิ่งไปตรงนั้นนะมันจะเป็นหมู่บ้านคนนะมีหมาน้อยกำลังโลดแล่นดูดิหมายังร่าเริงเลยอ่ะ เห็นไหมคะ เกิดเป็นหมาบางทีก็สบายใจดีเหมือนกันนะคะเนี่ย <laughs> บางทีเกิดเป็นหมาก็สบายใจแต่ถ้าหมาโดนตีก็ไม่สบายใจนะคะทุกคนหมาบางตัวก็โดนตีน่าสงสารเชียวอะไรอย่างเงี้ย โอ้ย สบายใจจังค่ะยืนตรงนี้นะคะ ไม่น่าล่ะคนถึงแสวงหาที่จะไปในที่ที่มันเป็นธรรมชาตินะคะเพราะว่า ก่อนหน้านี้ประมาณสัก 3-4 ปีก่อนนะคะที่กี้จะลงมาทำเรื่องพวกนี้นะคะกี้ได้มีโอกาสไปท่องเที่ยวกับพวกพี่ๆที่เขาทำออฟโรด เป็นกลุ่มก้อนของพวกเรานะคะที่ตั้งกันขึ้นมานะคะเราก็ได้ไป สังสรรค์นะคะโซเลกันตามสถานที่ต่างๆนะคะอย่างเช่นเขาปาน้อยนะคะ ไล่แลนด์อะไรพวกนี้ใช่ไหมคะแล้วก็อะไรนะ ผาสวรรค์ โอ้ไปไกลถึงนู่นเลยค่ะทุกคน สารวิน นะคะแม่ส่งแม่สอดอะไรเงี้ยนะคะคือ ประมาณ 4-5 ปีประมาณ 4-5 ปีนะคะที่กี้ได้แบบมีโอกาสได้ออกไปท่องเที่ยวกับพวกพี่ๆที่เขาเป็นออฟโรดนะคะแล้วก็ไปกับรุ่นน้องคนหนึ่งนะคะพอดีเราทำงานอยู่ในแวดวงเดียวกันนะคะถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากกี้ยังเสียดายเลยนะว่าตอนนั้นเนี่ยเราก็ไม่ทันคิดนะคะว่าเราน่าจะเก็บแบบบรรยากาศเพราะกี้เป็นคนชอบถ่ายภาพอยู่แล้ว ไม่อย่างนั้นเราก็จะได้เห็นนะคะว่าสมัยก่อนเนี่ยป่าเนี่ยมันมีความอุดมสมบูรณ์มากน้อยแค่ไหนปัจจุบันนี้คงไม่ค่อยเห็นเหมือนเมื่อก่อนละ กี้ก็ได้แต่มีโอกาสไปนั่งดูภาพเก่าๆที่ตัวเองถ่ายไว้ซึ่งมันก็ ไม่ได้อรรถรสมากนะคะเพราะว่าเวลาที่เราขึ้นไปบนภูเขาแต่ละลูกแต่ละลูกเนี่ยโหมันมีความยากและที่สำคัญเนี่ยมันบ่งบอกถึงน้ำใจกันในคาราวานที่เราไปกันมานะคะในกลุ่มก้อนที่ไปน่ะ ที่มันฮาไปกว่านั้นคืออะไรรู้ป่ะเวลาเราไปกันเที่ยวๆกับพวกพี่ๆเขาเนี่ยนะคะเขาจะไม่เรียกแบบไม่เรียกชื่อไม่เรียกพี่ไม่เรียกน้องนะแต่เขาจะเรียกแทนตัวเองว่าหนาไม่ว่าจะอายุมากอายุน้อยแค่ไหนเขาจะเรียกคำขึ้นต้นว่าหนา เพราะว่ามันจะได้ไม่เป็นการบ่งบอกอายุไงคะเหมือนฝรั่งอ่ะฝรั่งเขาจะไม่ได้มาสนใจแบบ อายุอ่ะนะคะแต่คนไทยนี่เขาจะมีเรื่องอายุขึ้นมาเกี่ยวข้องนะคะเอาประมาณแบบว่ากูอายุมากกว่ากูต้องรู้มากกว่ามึงนะคะซึ่งกี้มองว่ามันไม่ใช่ละนะคะโลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะคะต้องปรับตัวเด็กบางคนเขาเก่งกว่าเราเราก็ต้องยอมรับในจุดนั้นไปนะคะ โอเคค่ะทุกคนกี้รู้สึกว่ารถเริ่มวิ่งเยอะมากขึ้นแล้วนะคะเพราะมันเริ่มสายแล้วนะ ไปกลับบ้านกันนะคะ แล้วเจอกันในตอนต่อไปค่ะทุกคนสวัสดีนะคะขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวกี้จะพาไปเที่ยวที่ไหนก็รอติดตามชมกันนะคะสวัสดีค่ะ